ทำยังไงผมถึงจะได้ไกลขึ้นสามร้อยหลามันทำได้จริงไหมรับรองคุณดูคลิปนี้จบ ไกลขึ้นแน่นอนนะ
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose.
สวัสดีครับผมโปรภูมิครับจาก My Swing Golf Center นะครับผมวันนี้ทุกคนเรียกร้องกันเข้ามานะจากทุกช่องทางเลยเกี่ยวกับว่าโปรภูมิครับทำยังไงผมถึงจะได้ไกลขึ้นสามร้อยหลามันทำได้จริงไหมหรือว่ามันมีแต่ในทีวีหรือมันมีแต่ในความฝันเท่านั้นไม่จริงนะครับทุกคนสามารถตีสามร้อยหลาได้นะอันนี้ผมการันตีเลยครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคทำยังไงถึงจะตีไกลรับรองคุณดูคลิปนี้จบ ไกลขึ้นแน่นอนนะเทคนิคที่ผมจะสอนต่อไปนี้นะครับให้ใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะอย่าใช้ซีซัวนะมันไม่สามารถคุมลูกบอลให้ได้ไกลแล้วก็ตรงได้ตลอดเวลานะครับเอาไว้ใช้ถ้าสนามแฟร์เวย์กว้างๆนะหรือว่าตามลมเนี่ยเราต้องการที่จะเพิ่มระยะแบบว่าจะตีพาห้า สอง on พาสี่ หนึ่ง on พาสามตีจากหลุมหนึ่งไปถึงหลุมสิบแปดอะไรเงี้ยนะครับผมจะโชว์ให้ดูนะทีนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราจะได้ไกลได้เนี่ยนะครับหลักการมันคืออะไรคนที่จะได้ไกลนะครับหนึ่งไม้ต้องโดนลูกกอล์ฟในมุมที่เป็นมุมเสยหรือว่า hit up ขึ้นอย่างนี้นะครับ การที่เราตีเสยหรือว่า attack angle เป็นบวกเยอะๆเนี่ยครับมันจะสามารถส่งให้ลูกกอล์ฟทะยานลอยขึ้นฟ้าไปได้สูงโดยที่สปินจะไม่ได้มากจนเกินไปนะครับต้องแยกให้ออกนะบางทีเราตีโด่งเนี่ยเราตีมุมกดแล้วลูกกอล์ฟมันไปโดนกระดองเนี่ยนะแล้วลูกมันลอยขึ้นฟ้าเนี่ยอย่างเงี้ยนะแบบปึ้งอย่างเงี้ยแล้วลูกมันโดนข้างบนตรงเนี้ยกระเด้งขึ้นไปอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปโมเมว่าเราตีไกลมันก็ไม่ใช่นะครับเออต้องดูด้วยนะตีเสยแล้วมาดูเนี่ยโอ้โหลอยเต็มกระดองข้างบนเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับหลักการก็คือว่าทำยังไงก็ได้ให้ไม้กอล์ฟเนี่ยมันเสยขึ้นอย่างนี้ มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมจะให้สองวิธีนะวิธีแรกคือเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มมุมเสยของหน้าไม้วิธีที่สองนะครับคือการถ่ายน้ำหนักเพื่อให้ได้หมุนตัวให้ได้เยอะที่สุดทำสอง step ครับหนึ่ง ยืนให้กว้างขึ้นลูกบอลอยู่ที่ส้นเท้าซ้ายเช่นเดิมขึ้นไม้ปกติเราก็จะหมุนตัวขึ้นไปอย่างนี้เลยใช่ไหมครับแต่ถ้าเราต้องการ boost ระยะนะครับเราต้องมีการเคลื่อนน้ำหนักไปด้านหน้าไปด้านซ้ายก่อนนิดนึงก่อนที่จะ take กลับมาด้านหลังอย่างนี้นะ ไปด้านหน้า กลับมาด้านหลังเห็นไหมตัวมันจะหมุนได้เยอะขึ้นมากๆนะครับไปด้านหน้าก่อน แล้วกลับมาด้านหลังนี่เห็นไหมโอ้โหหมุนจนแบบว่าปกติไม่เคยหมุนได้ขนาดนี้มาก่อนนะรู้สึกว่ากระดูกได้หายไปเรียบร้อยแล้วโอเควิธีสองตอน downswing มาเราต้องการเพิ่มมุมเสยใช่ไหมครับให้เราคิดว่าแกนของเราเนี่ยคือขาขวาเวลาผมถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้าขึ้นมาข้างหลังค้างไว้ปุ๊บหลังคราวนี้นะครับให้คิดว่าแกนเราเนี่ยคือขาขวาตอนหมุนตัวลงมาเหมือนหมุนตัวรอบขาขวาอย่างนี้ เห็นไหมตัวมันจะเอียงอยู่หลังลูกครับ สปายมันอยู่หลังลูกแล้วด้วยท่านี้ไม่มีใครตี ทุบอย่างนี้ได้แน่นอนมันจะเสยฟ้าไปนะครับทีนี้ใส่เลยไม่ต้องกลัวอะไรดูนะสวิงลมก่อน โอ้โห แรงจัดนะครับแรงจัดเดี๋ยวจะมาตีลูกจริงให้ดูลูกเดียวรู้เรื่องเลยผมเชื่อว่าลูกนี้ถ้าโดนกลางหน้าไม้ลอยจากปทุมถึงเชียงใหม่เลยมาดู อ่ะให้ดูสนามก่อน สุดสนามนั่นคือป้ายสองร้อยห้าสิบนะครับถ้าข้ามรั้วเนี่ยน่าจะต้องมีประมาณสามร้อยห้าสิบหลาเดี๋ยววันนี้ผมจะตีเอาเอาแค่ประมาณรั้วบนก็พอเดี๋ยวจะให้กรรมการนะซึ่งเป็นวิญญาณทั้งหลายนะคอยช่วยตัดสินกันนะ มา ทบทวนกันหน่อยนะครับถ่ายน้ำหนักไปข้างหน้าก่อนแล้วผลักมาด้านหลังนะอย่างนี้นะซ้ายขวา รอบแกนขาขวาซ้ายขวา รอบแกนขาขวา อ้าว มายังไงได้เข้ากล้องเฉยครับมาไงกันเนี่ยคนบ้านไหนครับ
ไม่รู้
หวัดดีโซเชียลนะ
มนตีโซ
โอ้ย
I am uncomfortable with being comfortable. I'm trying to do the unthinkable. I'd rather die than be stuck in the cubicle. I'd rather spend my whole life in the studio. Uh.